สวัสดีครับผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็คือ ท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมังกร หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2565 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือนี้เป็นภาพดาวจรณวันที่ 10 มกราคม ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 มกราคม 2565 ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 4 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่เลข 4 ครับดาวพุธดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 12 นะครับการโคจรของดาวพุธลักษณะนี้เราเรียกว่าเดินถอยหลังนะครับเดินถอยหลังทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศานะครับแล้วก็เลข 1 ครับดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 14 เลข 3 ดาวอังคารย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 16 แล้วก็เลข 6 ครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 19 นะเป็นการเดินถอยหลังพักองศาเหมือนกันนะครับส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ในราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลให้ ภาพรวมการงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับปานกลางนะช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมังกรนะครับจะเจองานหนักงานหินงานที่มีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้น นะครับแล้วก็เป็นงานที่ท้าทายความสามารถของชาวราศีมังกรมากๆเลยในช่วงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะชาวราศีมังกรก็เอาอยู่ครับเอาอยู่นะสามารถที่จะบริหารจัดการงานต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้นะด้วยดีนะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไป นะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะเราสามารถที่จะบริหารจัดการไปได้นะครับอาจจะไม่ได้สำเร็จนะรวดเร็วนะสำเร็จเสร็จสิ้นรวดเร็วอย่างที่เรา คิดหวังเอาไว้เท่าไหร่นักนะครับแต่ก็จะสำเร็จละอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับ การงานนะครับของชาวราศีมังกรก็มีเกณฑ์ที่จะขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีเกณฑ์การโยกย้ายนะครับเดินทางอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้นะครับ นะ หรือว่าปกติถ้าเกิดชาวราศีมังกรท่านใดที่ปกติบอกโอ้เดินทางอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะเดินทางเป็นปกติอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้นะครับก็จะมีการเดินทางมากขึ้นกว่าเดิมนะมันจะมากกว่าปกตินิดนึงนะครับนะในเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินเนี่ยภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะการเงินเนี่ยยังถือว่าอยู่ในมุมดีอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลนะครับต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัดนะหรือต่างประเทศงานนำเข้าส่งออกงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นนะ งานครีเอทีฟงานความคิดสร้างสรรค์นะครับล็อบบี้ยิสต์นะงานที่ต้องติดต่อประสานงานนะรวมไปถึงงานพวกสายมูนะครับงานกลุ่มสายมูไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับศาสตร์ลี้ลับกลุ่มนี้นะครับจะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีมังกรได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับการงานเนี่ยถือว่าแนวโน้มค่อนข้างจะดีเลยทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวลาภะเนาะดาวอังคารนะเจ้าเรือนลาภะนะลาภะคืออะไรโชคลาภความสำเร็จรายได้ตอนนี้อยู่อะไรครับอยู่ใน ภพวินาศนะวินาศหมายถึงเรื่องลับๆเรื่องลับๆก็ได้นะครับต่างประเทศต่างแดนถิ่นไกลก็ได้ นะอยู่ในเรือนคู่สมพลของตัวเองนะครับนะแล้วก็ไปอยู่กับดาวศุกร์คู่มิตรเลยนะคู่มิตรเป็นเรื่องของการงานเนาะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการงานของชาวราศีมังกรนะครับนะตอนนี้อยู่ภพวินาศนะเป็นคู่มิตรกัน นะครับนะเพราะนั้นลักษณะนะก็จะเป็นไปตามที่พยากรณ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนสิ่งที่ต้อง ระมัดระวังนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ก็คงเป็นเรื่องของสุขภาพครับนะเรื่องของสุขภาพนะเพราะว่าชาวราศีมังกรก็ยังคงมีเกณฑ์นะที่จะเจ็บป่วยกระทันหันเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่นะครับนะ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีนะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับนะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆที่ว่ามาก็จะลดน้อยลงไปมากเลยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับเรื่องสุขภาพก็เช่นกันนะครับยิ่งช่วงนี้เนาะนะโรคภัยไข้เจ็บระบาดนะโควิดระบาดเยอะด้วยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วครับ ส่วนโฉลกโชคลาภนะสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่ 10 ถึง 12 นะครับ 10 ถึง 12 แล้วก็ 26 ถึง 31 26 ถึง 31 ส่วนทิศที่ดีนะครับได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ ที่เราเคารพนับถือก็ได้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นพระภิกษุได้หมดเลยหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเราก็ได้นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าสักนิดหนึ่งที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับในเรื่องของโฉลกโชคลาภนะครับอันนี้จะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับท่านใดที่เพิ่งมารับชมรับฟังนะอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะโฉลกโชคลาภประจำเดือนเนี่ยมีไว้ทำไมและใช้ยังไงนะครับนะก็อธิบายอย่างนี้ครับนะ เริ่มต้นจากเรื่องของทิศก่อนนะเรื่องของทิศสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะทิศที่ดีอย่างที่ว่าครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้ทิศนี้คือทิศดีสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดชาวราศีมังกรนะครับท่านใดนะที่จะนัดหมายนะนัดหมายลูกค้านะครับนัดหมายลูกค้าไปเจรจาธุรกิจการค้ากันโดยนัดหมายไปเจอกันนอกสถานที่อาจจะไปเป็นร้านอาหารเป็นภัตตาคารหรือเป็นโรงแรมอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นนัด เจอกันเป็นนัดพูดคุยกันนะครับ ก็ สามารถนะครับสามารถที่จะนัดหมายนะนัดหมายไปยังที่ร้านค้าโรงแรมภัตตาคารนะครับที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้หรือตะวันตกเฉียงใต้จากที่ทำงานหรือจากที่บ้านของเราก็ได้ครับ นะเพราะทิศนั้นเป็นทิศดีของเรานะฮะเพราะนั้นถ้าเรานัดร้านค้านะร้านค้าภัตตาคารที่อยู่ในโซนทิศนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะ การเจรจานะตกลงธุรกิจการค้า จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น จะเพิ่มโอกาสนะครับเพิ่มโอกาสให้ มีความสำเร็จมากขึ้นนะให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น นะครับ เป็นตัวช่วยเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดชาวราศีมังกรท่านใดบอกไม่ได้ไปไม่ได้นัดหมายนะครับลูกค้าไปพบเจอกันข้างนอกเลยก็เชิญมาที่บริษัทเชิญมาที่ออฟฟิศของตัวเองจะทำยังไงนะครับเราก็เลือกนะฮะเลือกนั่งนะครับเลือกนั่งหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือตะวันตกเฉียงใต้ก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเลยเราก็หามุมทิศนั้นนะครับเราหันหน้าไปทางด้านทิศนั้นเพราะเป็นทิศโชคของเราก็จะทำให้การเจรจาธุรกิจการค้านั้นราบรื่นมากขึ้นหรือว่าประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับปิดจ็อบได้ง่ายขึ้นนะเป็นตัวช่วยนะครับเป็นตัวช่วยเปิด ช่วยทำให้ มีโอกาสนะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับส่วนท่านใดนะที่บอกว่า ถ้าเกิดเราจะไปเสี่ยงโชคนะซื้อลอตเตอรี่นะจะทำยังไงก็แนะนำนะก็ไปตามทิศที่ว่าเมื่อสักครู่นี้แหละครับนะก็ไปซื้อนะไปซื้อในทิศดังกล่าวนะโดยพิจารณาจากอะไรครับที่บ้านหรือที่ทำงานเนาะตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้จากที่บ้านจากที่ทำงานนะครับแล้วก็เลือกที่จะไปซื้อกับอะไรครับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่านะครับคนที่แลดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะหรือช่วงนี้บอกผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคก็เอาอะไรครับ วันเกิดเอาอายุของท่านไปซื้อ <laughs> ก็ได้ก็แล้วแต่นะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือถ้าไปเจอไปแล้วโอ้โหแผงนั้นไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เลยเราก็เลือกคนที่อะไรครับเป็นผู้หญิงนะที่ชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัวสักนิดหนึ่งนะกลุ่มนั้นก็ได้ครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะของการใช้โฉลกโชคลาภประจำเดือนนะครับมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักนะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับทรงๆเรื่อยๆเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ โดยรวมแล้วจริงๆแล้วโดยรวมแล้วก็ถือว่า มีความสุขดีนะครับความรักดีมีความสุขดีนะครับมีความเข้าใจกันมากขึ้นมีความเข้าใจกันมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดนะเดือนนี้ก็ มีเกณฑ์นะเดือนนี้เนี่ย พบเจอคนถูกใจไหมก็อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับนะเพราะความรักในช่วงเดือนนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรคนโสดนะ ความรักจะเป็นแบบแอบรักแอบชอบแอบปลื้มเขาอยู่นะครับนะยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะต้องระวังนิดนึงคือคนที่เราแอบปลื้มอยู่เนี่ยนะครับเขาก็มีเกณฑ์ที่จะมีแฟนอยู่แล้วหรือมีคนคุยด้วยอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงตรวจสอบนิดนึงตรวจสอบสักหน่อยนึงว่าคนที่ปลื้มอยู่เนี่ยนะมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วหรือยังครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรประจำเดือนมกราคม 2565 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ